ที่จังหวัดตราดมีผัวเมียค่ะ แต่ว่ามีบัตรต่างด้าวทำงานในไทยนะคะ ถ่ายคลิปตามถนนหนทางทั่วที่ชายแดนเลยค่ะ เขาก็เลยจับกุมไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าทำตัวน่าสงสัย เขากำลังประเมินว่าเป็นสายลับกันไปดูกันหน่อยค่ะ สองผัวเมียนี้เลยค่ะ เมื่อวานนี้นายพินโยดีหลายเป็นกำนันตำบลชำราก ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ทหารนะจับกุมผัวเมียที่ขี่มอเตอร์ไซค์ล่อนไปทั่วเลยค่ะ ในพื้นที่ถนนสายสามตราดคลองใหญ่ ตระเวนถ่ายมาจาก
ทำงานแม่บ้าน
ด่านเขาล้านเลยค่ะศูนย์ราชการุณสภากาชาดเขาล้านนะ
แล้วมีบัตรแรงงานไหม
มุ่งหน้าถ่ายคลิปไปทั่วเมืองตราดเลยค่ะ เจ้าหน้าที่เห็นแบบพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจก็เลยจับล็อกตัวไว้ สุดท้ายค่ะไม่ยอมรับว่าเป็นสายลับนะ บอกแต่ว่าเป็นเขมร มีเอกสารบัตรต่างด้าวพักอยู่ที่คลองใหญ่อาชีพรับจ้างทำความสะอาดบ้านช่องค่ะ แล้วก็อ้างว่าที่ถ่ายคลิปเส้นทางเพราะว่าญาติจะเดินทางมาแต่มาไม่ถูกก็เลยต้องถ่ายเส้นทางส่งไปให้ฟังดูค่ะ
ก็ไป
ถ่ายเส้นทางไปทำไม
แค่นี้
เจ้าเอาถ่ายเส้นทางไปทำไม
อ๋อก็หนูไอ้ก็พี่ชายถามมาถึงไหนก็ถึงไหนอ่ะเข้าไปก่อนอ่ะ
เข้าไปก่อน
ค่ะเข้าไปก่อนก็
อะไรนะถ่ายไปทำไมนะ
ก็เข้าไปก่อนถามหนูถ้ามาถึงไหนแล้ว
อืม
ค่ะ
แล้วเราต้องถ่ายเส้นทางทำไมอ่ะ
ชาติชาติให้เขาดูค่ะ
เออถ่ายไปให้เขาดู
ค่ะเข้าไปก่อนนะเขานั่งรถไปแต่หนูขี่รถตาม
เจ้าที่ต้องยึดโทรศัพท์อะไรไหมอย่างเงี้ย
ซึ่งตำรวจสภ.บ้านท่าเลื่อนค่ะควบคุมตัวไปสอบปากคำต่อที่โรงพักนะคะเพราะว่าไม่เชื่อคำให้การค่ะฟังดูไม่มีเหตุมีผลละค่ะแล้วก็ยังคุยกันเป็นภาษากัมพูชาในโทรศัพท์ของฝ่ายหญิงด้วยนะคะแต่ว่าฝ่ายชายเปิดดูไม่ได้เพราะไม่มีสัญญาณก็เลยยึดโทรศัพท์ไว้แล้วก็จะนำไปเปิดดูข้อมูลทั้งหมดเพื่อดำเนินคดีกับผัวเมียคู่นี้นะคะเบื้องต้นคุมตัวไว้ในฐานไส้ศึกแพร่ข้อมูลของฝ่ายความมั่นคงแล้วก็เดี๋ยวรอขยายผลกันต่อไป